เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องคนดูรวมถึงผู้ติดตามทุกๆท่านกันด้วยนะผมในวันนี้ เราก็อยู่กันในเกม Epic Treasure นะผม server Vietnam แล้วก็ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้า Robin N W นะผม อยู่ในสาย เอส เอส เนาะแล้วก็เป็นสายธรรมดาหรือว่าสายปีกนั่นเอง อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพามาดู skill ของมันทั้งสี่ skill เมื่ออัพเต็มนะผมแล้วก็พาไปดูหน้าต่างของ gameplay นะว่าประมาณไหนโอเคมาเริ่มกันที่ skill ที่หนึ่งกันเลย อ่า skill ที่หนึ่งเนี่ยเจ้า Robin เนี่ยจะทำการโจมตีใส่เป้าหมายสามตัวนะผมสามตัว ด้วยความแรงโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเนาะ แล้วก็ทำให้ศัตรูตัวที่เขาโจมตีไปเนี่ยลดเกจ ulti สามสิบห้า จุดนะครับผมแล้วก็ยังทำให้ติดสถานะออร่าอีกสอง turn นะครับผมอ่ะโดยสถานะออร่าเนี่ยจะทำให้ศัตรูที่ติด ได้รับเกจหรือว่าค่าพลังงาน skill จากทุกๆแหล่งน้อยลงนะผมน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกก่อนเลยนะผมว่าเจ้า Robin เนี่ยมันจะเด่นเรื่องการเอ่อเขาเรียกว่าลดหลอด ulti ของศัตรูนะผมหลอด ulti ก็จะอยู่ด้านล่างเลยเนาะถ้าครบเมื่อไหร่ก็จะทำการเอ่อเขาเรียกว่าทำการเปิด ulti อะไรประมาณนี้โอเค ไปกันที่ skill ที่สองครับผมอันนี้เป็น skill passive ติดตัว Robin บวกเลือดให้ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ บวกเอ่อเกจเกจ ulti ให้ตัวเองอีกห้าสิบแล้วก็ความเร็วหกสิบรวมถึงความเสียหายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ อันต่อไป skill ที่สามครับผม เมื่อใดก็ตามที่ Robin ทำการโจมตีธรรมดาเนี่ยเขาจะทำการลด จุดหรือว่าลดเกจของศัตรูค่าพลังงาน skill เนี่ยสามสิบห้าจุดนะครับผมอ่า skill สุดท้ายครับผม skill ที่สี่นะ อ่า เมื่อเริ่มเกมมาเนี่ยเจ้า Robin เนี่ยจะทำการบวกเกราะให้เพื่อนทั้งทีมนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn นะสอง turn ว่าซ่านสอง turn นะครับผมใส่เพื่อนทั้งทีมให้ตัวเองเลยนะผมเขาจะทำการ buff ให้เนาะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมนะครับผมอ่า เออ Robin เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะผมว่าตำแหน่งที่แนะนำก็คือ เอ่อตำแหน่งของแถวหลังนะก็อยู่ประมาณตรงนี้ก็ได้หรือว่าสี่สี่แถวนี้เนี่ยตรงไหนก็ได้นะ ก็แล้วแต่คนถนัดเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมว่า turn แรกที่เขาเพิ่มเกราะให้ศัตรูเนี่ยเพิ่มเกราะให้ทีมทีมเดียวกันเนี่ยเป็นยังไง เออเดี๋ยวขออันนี้เอาให้เต็มนะ ปุ๊บนะผมเปิด turn แรกมาทำการบวกบวกเกราะให้กับเพื่อนทั้งทีม แล้วก็ อันนี้อาจจะไม่ได้เห็นออร่านะผมเพราะว่า Robin เนี่ยมันมันมันตีแรงไม่ใช่ตีแรงหรอกคือไอ้ด่านที่ผมอยู่ชั้นมันยังน้อย คือ Robin เนี่ยผมได้ ไอ ดี นี้ไอเดีย ไอ ดี เดียวนะผมก็ก็เลยเอามาปั้นให้ดูกันก่อน อ่าประมาณนี้ อย่างที่บอกครับผม Robin เด่นด้านการลดเกจศัตรูเนาะ เออประมาณนี้ ก็เป็นถามว่าเป็นตัว sup ได้ไหมก็เป็นตัว sup ได้อยู่นะผมเพราะว่ามันมี skill buff อ่า buff เกราะให้เพื่อนเนาะก็ดีเลยแล้วก็ เป็นตัว damage ถามว่าหนักไหม damage ไม่ได้ไม่ได้แรงมากนะผมก็ top เซิร์ฟก็ใช้กันเต็มเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแทบแทบจะแบบไม่กี่ตัวที่เขาเรียกว่าลด ลด skill ลดไอค่าพลังงาน skill ของศัตรูเนี่ยแทบจะเกือบจะทุก skill เลยนะครับผม เนี่ยก็ประมาณเนี้ยเออก็ top เซิร์ฟก็ใช้นะเนี่ยเห็นปะ เออเขาก็ใช้กันเยอะอยู่นะครับก็ดีเลย Robin ผมให้ Robin เนี่ยอยู่ที่ เอ่ออยู่ที่ เก้า เก้าเต็มสิบนะผมให้เพราะว่า skill ของ Robin เนี่ยมันหายากมากเลยนะผมที่จะสามารถลดเกรดได้ ส่วนข้อเสียก็คือมันตีเบาไปนิดนึงเนาะเออก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่แต่ถ้าใครปั้นดีๆก็ไม่มีข้อติอะไรนะครับผม Robin เนี่ยก็โอเคทุกอย่างเลยเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ ที่สำคัญครับผมโอ้ยกดติดตามให้เราด้วยเถอะนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจุ๊บ